ไอ้ซื้อสี่ห้าสองมันมาข้างหน้า แล้วก็ซื้อห้าหก เนี่ยหาได้องค์หนึ่งนางพญาฮะเอาให้ก่อนแล้วเดี๋ยวขอไม่ต้องเอาแขนคอ
อ๋อแขวนคอเหรอ
อันนี้ของอาจารย์แดงปัตตานีนะ ไปไปโชว์หน้ากล้องหน่อยลูก
สามไม่อย่างนี้ห้าสาม สาม
เอาเลย
เออเนี่ยเห็นไหมที่ห้านี่
อืม เอาเอาไม่เป็นไรเลย
ห้าสาม
เอาดูที่มือไม่ไม่ดูที่ไม้
อ้าว
นั่งอยู่ที่รถไม่ถ่ายเลย